สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานเครื่อง Just-iD Visitor เวอร์ชัน Desktop กันนะครับ เครื่อง Just-iD Visitor เวอร์ชัน Desktop ประกอบด้วยอุปกรณ์ดังนี้นะครับผม จะมีอะแดปเตอร์สายไฟมาให้หนึ่งชุดนะครับ ตัวเครื่องครับ อุปกรณ์อ่านอ่านบัตร และกล้องเว็บแคมครับ วิธีการเปิดใช้งานเครื่องนะครับ ให้เสียบอะแดปเตอร์เข้ากับตัวเครื่องนะครับ ต่อกับไฟบ้าน แล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ทางด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับ ให้กดเปิดตัวเครื่องขึ้นมาครับ หลังจากเปิดการใช้งานตัวเครื่องแล้วให้กดเข้าแอปพลิเคชัน Just-iD Desktop เมื่อมีผู้มาติดต่อให้ขอบัตรประชาชนของผู้มาติดต่อนะครับ กดลงทะเบียนเข้า นำบัตรประชาชนของผู้มาติดต่อนะครับ เสียบเข้ากับอุปกรณ์อ่านบัตร เมื่อข้อมูลขึ้นมาที่แอปพลิเคชันแล้วนะครับ ให้ดึงบัตรออก สอบถามผู้มาติดต่อว่าจะไปยังสถานที่ใด และกดไปยังสถานที่ อย่างเช่น มาส่งของ ทะเบียนรถ หากต้องการอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ สามารถกรอกเพิ่มเติมได้ อุณหภูมิให้นำอุปกรณ์วัดอุณหภูมินะครับ ไปวัดที่ผู้ติดต่อ และนำอุณหภูมิมากรอกลงในช่องนะครับ เช่น สามสิบหก ทางด้านขวามือจะขึ้นว่าเป็นปกตินะครับ เป็นสีเขียว สามารถโน้ตข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ ขาเข้าสามารถถ่ายภาพได้ทั้งหมด สี่ ภาพนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วให้กด Print คิว อาร์ Code ลงทะเบียน เสร็จขั้นตอนการลงทะเบียนขาเข้าครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนขาออก ให้กดลงทะเบียนออก นำ คิว อาร์ Code กางให้ตึงนะครับ โชว์ให้กล้องเว็บแคมดู ข้อมูล ขาเข้าจะขึ้นมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ให้ตรวจสอบข้อมูลว่าตรงกัน สามารถถ่ายภาพเพิ่มเติมได้อีกสี่ภาพ กดอนุญาตให้ออก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการใช้งานเครื่อง Just-iD Visitor เวอร์ชัน Desktop นะครับ ขอบคุณครับ